ภาพคนนะครับก็ต้องเริ่มด้วยใบหน้า เริ่มด้วยใบหน้า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปกตินะครับแต่วันนี้ การแบ่งสัดส่วนของโครงใบหน้านะครับ เป็นเรื่องสำคัญเนาะ เป็นเรื่องสำคัญ ในการแบ่งสัดส่วนโครงใบหน้านะครับก็ อาจจะทำให้เราสามารถที่จะกำหนด นะครับ โครงสร้างหรือขอบ ลักษณะของใบหน้า ของของของคนได้นะครับ เราก็จะเริ่มจากวงกลมนะครับ จะเห็นว่าเราก็จะได้โครงของใบหน้านะครับ เส้นกลางนี้นะครับ การเขียนภาพเราจะเริ่มที่ จมูก นะครับ จมูกจะเป็นส่วนสำคัญในการกำหนดโครงสร้างของใบหน้า จมูกคิ้วนะครับ แล้วก็ดวงตา จากนั้นเราก็จะจะสามารถกำหนด ส่วนทั้งปากนะครับ มันก็จะได้โครงสร้างของใบหน้าทั้งหมด ใส่องค์ประกอบอื่นเข้าไป นะครับ หลังเราได้โครงสร้างใบหน้าเราก็ จะเห็นได้ว่ามันจะทำให้ เรากำหนด สัดส่วน สัดส่วน เสน่ห์ของการภาพวาด แบบพื้นถิ่นนะครับก็คือจะ มีความเป็น naive art เนาะก็คือไม่ได้มี สำนัก นะไม่ได้มีสำนักของตัวเองชัดเจนว่าจะเป็น กึ่งทักษะภูมิปัญญานะฮะที่ที่ฝึกฝนด้วยด้วยด้วยตนเอง ครับแล้วก็จะมีความพิเศษในเรื่องของ การใส่อารมณ์ ความรู้สึกความเป็นท้องถิ่นลงไป อันนี้คือลักษณะโครงโครงสร้างของใบหน้าของของการขึ้นรูปใบหน้านะครับ เราก็จะเห็นว่าโครงสร้างนี้มันก็จะเป็นโครงสร้างที่มันเกิดจากการ ใช้ วงกลมนะครับเป็นโครงสร้างศีรษะ คาง ครับแล้วก็เส้นตัดกึ่งกลางนะครับในการแบ่งสัดส่วน ของใบหน้านะครับ การเขียนภาพไทย จะไม่นิยมเขียนภาพหน้าตรงนะครับ การเขียนภาพหน้าตรงส่วนใหญ่จะเขียนกับ ผู้ที่มีบุญญาธิการอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเทวดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่างเทพพนมอย่างนี้นะครับพระพุทธเจ้านะครับก็จะมักนิยมเขียน พระพักตร์หน้าตรงนะครับ แต่เขียนมนุษย์ทั่วไปเนี่ยเขียนผู้คนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนิยมนะครับเขียน เอียงไม่ซ้ายก็ขวานะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะ ข้อสังเกตนะครับของของการดูงานเชิง จิตรกรรมไทยนะครับซึ่งซึ่งงานแม้ว่างานจิตรกรรมสกุลช่างน่านจะ จำแนกออกมาเป็นเฉพาะท้องถิ่นแต่มันก็มีกลิ่นอายของงาน จิตรกรรมไทยนะซึ่งก็เป็นลักษณะที่มี เขาเรียกว่ามีทฤษฎีมีค่านิยมเฉพาะนะครับในเรื่องของงานจิตรกรรม แบบไทยนะครับไทยนิยมอยู่นะครับ ที่ก็แฝงในความเชื่อของพระพุทธศาสนาไปด้วยนะครับ อันนี้คือโครงสร้างของใบหน้านะครับซึ่งซึ่งก็คิดว่าผู้เรียนคงจะฝึกปฏิบัติตามได้ได้ได้ไม่ยากนะครับ